ข่าวนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าโอ้โหคนที่ก่อเหตุเนี่ยใช้ความรู้ที่มีไปในทางที่ผิดจริงๆนะครับซึ่งตำรวจตามรวบอดีตช่างไฟแน่นอนนะครับว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยเคยเป็นช่างไฟมาก่อนก็เลยทำให้พอจะรู้ว่าระบบไฟฟ้ารู้ว่าตรงไหนมีสายไฟก็จะเข้าไปก่อเหตุนะครับซึ่งอดีตช่างไฟรายนี้ปีนเสาไฟฟ้าขโมยทั้งฟิวส์แล้วก็สายไฟกลางเมืองหาดใหญ่ที่จังหวัดสงขลาครับโดยไม่มีคำว่าเกรงกลัวเลยจริงๆครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพฤติกรรมที่ก็อุกอาจพอสมควรแล้วก็ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องก็จะเป็นพื้นที่ต่างๆครั้งนี้ก็คือเกิดขึ้นที่นะครับหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโอ้โหเนี่ยฮะคุณรันคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
นะครับสำหรับอดีตช่างไฟรายนี้ปีนขึ้นไปคือหนึ่งไม่กลัวทั้งผู้คนที่อยู่ในละแวกดังกล่าวแล้วก็ไม่กลัวเรื่องของกระแสไฟฟ้าว่ามันจะดูดจะช็อตยังไงนี่นะครับเพราะว่าเขาเคยเป็นช่างไฟก็เลยพอที่จะมีความรู้แต่ว่าใช้ความรู้ไปในทางที่ผิดนั่นเองครับที่ว่าไม่เกรงกลัวก็ดูลีลาเห็นอะไรเป็นสายๆไม่ได้เลยนะครับตรงดิ่งเข้าไปแล้วก็ใช้มีดตัดตัดหั่นสายเคเบิลให้ขาดสะบั้นซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่บริเวณริมถนนราชอุทิศในเมืองหาดใหญ่เพื่อสะดวกในการขโมยหนีไปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณสิบวันที่แล้วสิบวันที่แล้วก็พอสมควรนะครับสุดท้ายไม่หนำใจคืนวันที่สามสิบมิถุนายนที่ผ่านมานะครับก็คือวันก่อนหรือว่าวันอาทิตย์เนี่ยนะครับก็กลับมาก่อเหตุซ้ำโจรคนนี้ปีนขึ้นไปบนเสาไฟฟ้าด้านหน้าสถานบันเทิงชื่อดังในอดีตกลางเมืองหาดใหญ่แถวแถวถนนราชอุทิศทีนี้พอขึ้นไปแล้วก็ใช้มือบิดบิดโยกโยกด้วยความเชี่ยวชาญนะฮะแล้วก็พยายามดึงสายไฟที่ล็อกอยู่ให้ออกมาแล้วก็ยังขโมยฟิวส์จนพลเมืองดีเนี่ยผ่านไปเจอนี่เป็นสไปเดอร์แมนไอ้แมงมุมแปลงกลายมาเป็นโจรหรือไม่อย่างไรเขาก็แซวกันนี่นะครับก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานติดตามไปจนถึงถนนสายบางแฟบท่าท้อนชานเมืองหาดใหญ่พร้อมกับเรียกให้หยุดแต่ถูกโจรถีบรถจักรยานยนต์จนล้มบาดเจ็บที่บริเวณแขนขวาแล้วก็นิ้วซ้ายส่วนโจรเนี่ยก็หนีลอยนวลไปได้นั่นเองครับโอ้โหเรื่องของวิธีการในการหลบหนีก็รวดเร็วว่องไว
อืม ค่ะ อา ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับจนหลายคนเนี่ยแซวกันว่าเป็นสไปเดอร์แมนหรือว่าไอ้แมงมุมอย่างที่บอกคือหนึ่งก็คือมีความเชี่ยวชาญในการปีนขึ้นไปบนเสาไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็บิดบิดโยกโยกนะฮะตัดหรือว่าหั่นสายไฟฟ้าหรือว่าสายเคเบิลขโมยไปเพื่อที่จะนำไปขายนะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็จนมุมไปไม่รอดครับคุณผู้ชม ตำรวจสภ.หาดใหญ่สามารถตามจับกุมตัวเอาไว้ได้ ขณะเจ้าตัวเดินอยู่ริมถนนภายในซอยชุมชนท่าเคียนนะครับ มุ่งหน้าไปร้านรับซื้อของเก่าในตัวเมืองหาดใหญ่
อืม
เพื่อที่จะนำฟิวส์แล้วก็สายไฟในกระสอบเนี่ยไปขาย ค้นตัวไม่เจอเงินแม้แต่บาทเดียว เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงคุมตัวกลับมาทราบชื่อในภายหลังก็คือ นายพานุวัฒน์ธนวมรำ หรือตามอายุ สามสิบ ปี คือถ้าสังเกตจากนามสกุลเนี่ยนะครับ เบื้องต้นก็อาจจะมาจากอีสานใต้หรือเปล่านะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามีคำว่ารำ
เออเนาะ
ในนามสกุลนะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะมาจากนะจังหวัดบุรีรัมย์หรือไม่ อันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตเองในเบื้องต้นนะครับ คือต้นตออาจจะมาจากนะครับพื้นที่ตรงนั้น
ค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวก็คือนายพานุวัฒน์เนี่ยก็ยอมรับสารภาพ บอกว่าขโมยสายไฟจริงแต่ปฏิเสธทำมาไม่ถึง สิบ ครั้ง สาเหตุที่ทำก็เพื่อต้องการหาเงินไปกินข้าว และทุกครั้งที่นำสายไฟฟ้าไปขาย ก็จะได้เงินครั้งละประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ที่สำคัญโจรรายนี้เคยเป็นช่างไฟมาก่อนอย่างที่บอก ก็เลยทำให้พอรู้ระบบไฟฟ้า รู้ว่าตรงไหนมีสายไฟ และสายเคเบิลที่ทิ้งร้าง ซึ่งก็จะไปก่อเหตุขโมยทันทีตำรวจจึงแจ้งข้อหาลักทรัพย์ก่อนดำเนินคดีตามกฎหมายหลังจากนี้ต่อไปนั่นเองครับ คือดูแล้วนี่นะครับ อย่างจุดที่เขาไปขโมยจุดหนึ่งก็คือบริเวณสถานบันเทิงหรือว่าผับชื่อดังในอดีต เพราะฉะนั้นแน่นอนพอมันเคยเป็นผับที่โด่งดัง
ค่ะ
แต่ว่าปัจจุบันมันทิ้งร้างไปแล้วนะครับ เรื่องของนะครับสถานที่ที่มันทิ้งร้าง มันก็จะมีเรื่องของสายไฟฟ้ามีเคเบิลที่มันทิ้งร้างตามไปด้วยเขาก็เลยจะไปขโมยสายไฟแล้วก็สายเคเบิลนะครับที่ทิ้งร้างตามจุดต่างๆนั่นเอง
อืม
อันนี้นะครับก็เตือนภัยกันเอาไว้ เพราะว่ามันก็ยังคงเกิดเหตุการณ์นะฮะซ้ำซากอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ
คือมันอาจจะเป็นที่ที่ลับตาผู้คนด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นพื้นที่ทิ้งร้างแล้วนะคะคุณผู้ชม และเขามีอุปกรณ์แบบว่าครบครันมากคุณอั้น
ครับ
เนี่ยนะคะ คือแบบว่ามีเครื่องอุปกรณ์ในการงัดแงะเอาไปเสียบแล้วก็หมุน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 เนี่ย
อืม
จนแบบว่าได้เนี่ยเมื่อกี้เปลี่ยนข้างแล้ว ตอนแรกอยู่ฝั่งขวาเนี่ยย้ายไปฝั่งซ้ายแล้วอุปกรณ์ที่เขาหมุนไปหมุนมาเนี่ยนะคะ ก็คือต้องบอกว่าโอ้โหเชี่ยวชาญจริงๆค่ะ
เหตุการณ์เมื่อคืนเป็นยังไงครับ
ก็เพื่อนผมถ่ายคลิปส่งในกลุ่มเนี่ยครับจะมันปีนเสาไฟฟ้าอยู่
ครับ
แล้วก็ เพื่อนผมก็อยู่ใกล้นี่
ครับ
แล้วก็เลยมาก่อน
ครับ
แล้วมันก็เห็นมันขับรถออกไป ผมก็เลยตาม
แล้วมันถีบเราตรงไหนที่มันถีบ
ก็คือมันออกไปนานาชาติใช่ไหม
อ่า
อ่าแล้วก็ไปสะพานพิทักษ์คุ้มพล
อ่า
แล้วก็ข้ามไปบางแฟบ
ไกลอยู่นะ ไกลอยู่นะ
อ่า มาแฟบครับ
บางแฟบแล้วเสร็จทีนี้มันจะมีทางเลี้ยวไปออกท่าโทนะ
ไกลอยู่นะ
ครับ
แล้วจังหวะนั้นเราได้เรียกเขาว่ายังไงบ้างเราได้บอก
ผมก็เรียกมันจอดมันไม่จอดนะ
แค่นั้นเลยใช่ไหมครับ
ครับ
เรายืนยันว่าเราไม่ได้ถีบตามที่มา
ครับ แล้วผมก็โทรหาเพื่อนให้ตามมาช่วยอะไรแบบนี้ครับ
นี่เราที่รถเข้ากันไหม
ครับยอมรับครับพี่
อืม
แต่เขาเขาถีบเราก่อนเราก็เลยถีบเขาครับ
อ๋อ แล้วเขาได้เรียกบอกเราไหมเขาเรียกไหม
อ่าเขาเรียกครับพี่เขายอมนะครับ
เขาไม่ใช่ถีบเราเขาจะเรียกให้เราหยุด
ยอมครับ เขายอมว่าเขายอมเขายอมรับนะครับ
อ่า ขออยากขอโทษอะไรเขาไหม
ขอโทษนะพี่
ขอคุยเขาแล้วใช่ไหม
ครับ